ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่าน วันนี้ ก็มีโอกาสได้พาเพื่อนๆมาดักหนูอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากเมื่อวานตอนเย็นลงเอาไว้ 40 ลูก ต่อจากทุ่งเมื่อวานเนาะเมื่อวานลงไว้ด้านนู้น เมื่อวานได้ไป 8 แต้ม วันนี้ก็เลยขยับขึ้นมาด้านนี้ กระภาพหมายข้าวเหลืองเนาะยังไม่แก่มาก แต่น้ำค่อนข้างแห้งไปนิดนึง ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ สภาพหมายข้าวค่อนข้างเยอะนะทุ่งค่อนข้างกว้างเลยละ แต่ร่องรอยก็พอมีวิ่งบ้างนิดหน่อย เรามาลุ้นกันนะครับ วันนี้ว่าจะได้สักกี่แต้มครับ กับด้วง 40 หลังนะครับผม สภาพหมายก็จะประมาณนี้ โอเคครับแล้วไปกันเลยนะครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม ครับจุดนี้ก็จะลงไว้สองข้างเนาะ ด้านนู้นคันหนึ่งด้านนี้คันหนึ่ง กลับมาลุ้นกันนะครับ โอเคครับผมโดนหนึ่งครับ มาแล้วครับแต้มที่หนึ่งโอ้โห สุดยอด ลูกแมวชัดๆสวยๆเลยครับผม โอเคแต้มที่หนึ่ง ถือว่าเปิดหัวได้ดีครับผม วันนี้ไม่ฟาวนะฮะ ก็ยังพอมีแต้มให้ลุ้นอยู่ ไปครับ ลุ้นแต้มต่อไป ไปต่อครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะลงไว้หนึ่งอัน โดนครับ หนูกลัวไซส์เล็ก โอเคก็ยังเป็นแต้มอยู่ เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับเก็บครับ โอเคครับ ไปต่อกันครับ ลุ้นต่อครับผม หมายครับหนึ่งแต้ม หนูกลัว ไซส์เล็ก โอเคครับผมก็ยังเป็นแต้มอยู่ ไปต่อครับเก็บครับ น้ำมันค่อนข้างแห้งเนาะผมไม่แน่ใจว่าหนูมันจะขยับ ลงข้างล่างหรือเปล่า ยังไงก็ รอลุ้นกันไปอีกเรื่อยๆครับผม วันนี้จะมีตัว สักกี่แต้มไซส์โตไหม ต่อครับผม ครับมาลุ้นกันต่อครับตรงนี้อีกจุดหนึ่ง หนึ่งอันลงไว้หนึ่งอันโอเคโดนครับผม พุกโอเคใช้ได้เลยครับผมไซส์สวยเลย โอเคถือว่าใช้ได้ตัวดีอยู่ เก็บครับ ถือว่าวันนี้ ก็ยังมีแต้มให้ลุ้น ห่างๆเนาะ เพราะร่องรอยก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็พอมีรอยเดินบ้างนิดหน่อย โดนครับผมโอ้โหสองแต้มติดเลยครับข้างๆกัน สวยหนูปุ๊กสวยๆเลยครับผม โอเคใช้ได้เลยครับ เก็บครับ มาลุ้นต่ออีกจุดหนึ่งนะครับ มีลงไว้หนึ่งคันมีแต้มครับผม หนูพุกโอ้โหใช้ได้เลยครับไซส์สวย ถือว่ามานะครับวันนี้ โอเคเลยใช้ได้เลยครับผมเก็บกันครับ ไปต่อครับเพื่อนๆมาอีกหนึ่งจุดแล้วครับ จุดนี้ มีแต้มครับผม หนู ทองขาว ตัวเล็กๆโอเคครับยังถือว่าติดอยู่ ใช้ได้ครับ ถือว่ามานะครับ จุดนี้ น้ำแห้งไปหน่อย แต่ก็ยังพอมีตัวให้ได้ลุ้น โอเคครับผมเก็บไปต่อครับผม มาลุ้นกันต่อครับโอ้โห ไกลเลย ไม่ค่อยติดเลยแถบนี้หนูจะอยู่แถบล่างฝั่งนู้นจะมากกว่า โอเคครับผมได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์โตเลย แถบนี้ถือว่าห่างนะครับฝั่งนู้นยังถือว่าติดทีหน่อย หนูอยู่แถบเดียว น้ำแห้งไม่ค่อยมี หนูหากินแถบมีน้ำ โอเคครับผมก็ยังได้ลุ้นอยู่ ต่อครับผม ครับมาลุ้นกันต่อ ห่างไปหลายขั้น ช่วงนี้ไม่ค่อยติดโอเคครับผมมาอีกหนึ่งแต้มครับหนูแพง โอเคใช้ได้ครับผมไซส์สวยเลยทีเดียว หมายนี้ก็ยังถือว่าหมานนะครับ ยังมีตัวให้ลุ้นห่างๆ แต่ก็โอเคยังมีแต้มอยู่ ไปลุ้นต่อครับผม